ผู้ประกอบการพลังงานนะฮะ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เกือบทั้งประเทศมาพบ แล้วก็หารือขอความร่วมมือในการช่วยกันแก้ปัญหาโควิด -19 เนี่ยนะครับคราวนี้มาตรการดังกล่าวของบริษัทต่างๆ ก็เริ่มออกมานะครับ มีบางบริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการไปศึกษาในการจะช่วย ดูเรื่องของห้องความดันต่ำนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ต้องร่วมมือกันหลาย ๆ ฝ่ายครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าไงจะเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือกำลังจะมีสั่งซื้อไปแล้ว36 ล้านลิตรนะครับ แล้วก็จะเกิดการสั่งซื้อเพิ่มเติม และโรงงานทุกโรงงานก็จะเร่งผลิตนะครับกำลังผลิตส่วนเกินประมาณล้านลิตรต่อวัน ผมติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดต่อไปนะฮะคาดว่าจะช่วยแก้ปัญหาแอลกอฮอล์ได้ระดับหนึ่งนะครับนะ
ก็คือจะออกสู่ตลาดได้ประมาณ
ตอนนี้เริ่มแล้วครับ อย่างเช่น36 ล้านลิตรถ้าเอามาก็จะเริ่มไปกระจายสู่ตลาดได้นะครับนะฮะอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเริ่มสัปดาห์นี้ครับ จะติดตามตัว supply ของแอลกอฮอล์จากโรงงานเอทานอลเข้ามาช่วยภาคทางด้านของการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือได้อย่างไรนะครับ ก็จะรีบดำเนินการนะครับนะขอบคุณนะครับเข้าประชุมก่อนนะครับนะ
อาจารย์ ข้างล่าง สัมภาษณ์ไปแล้ว สัมภาษณ์ไปแล้วนะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ